บอกข่าวเล่าเรื่อง
กลับมาในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็จะมาคุยกันกับห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่มาตั้งที่จังหวัดพิษณุโลกประมาณ 2 ปีแล้วนะครับก็มีการเจริญเติบโตไปมากขึ้นรวมไปถึงดูแลสังคมในจังหวัดพิษณุโลกด้วยนะครับเราจะไปคุยกับทางผู้จัดการทั่วไปคุณธนภัทรวงศ์ประเสริฐแล้วก็ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับคุณนิสาชนจันอ๋องนะครับ ของห้างสรรพสินค้า Robinson สาขาพิษณุโลกตอนนี้2ท่านอยู่ใน ห้องส่งกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับนั่นคือคุณธนภัทรนะท่านนี้นะ
ใช่ครับผม
<laughs>
เรียกชื่อหลังก็ได้
ครับอันนี้คุณลังอันนี้คุณ
ครับ
ค่ะ
ไก่
ค่ะ
คุณอาร์มครับ
นะฮะ
คุณอา
อันนี้
อาร์มนะฮะคุณอาร์มนะครับอ๋อครับคุณอาร์มกับคุณหลังนะครับวันนี้มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ
อาร์มครับผม ฮะ
Robinson Phitsanulok เป็นไงครับเปิดมา2 ปีแล้ว
ก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับ คุณลูกค้านะฮะจาก
ครับ
พิษณุโลกแล้วก็ใจจังหวัดใกล้เคียงมากนะครับที่ให้ความอุปการะคุณกับทาง Robinson มา
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเราครบ2ปีมา
อืม
เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้นะครับก็
ค่ะ
อืม
จากเทรนปีแรกแล้วก็ปีที่ 2เราได้มีสมาชิกของกลุ่มลูกค้าของ
ครับ
Robinson สาขาพิษณุโลกแล้วก็โดยเฉพาะ
อืม
จังหวัดใกล้เคียงรอบข้างนี่เยอะขึ้นมากเพิ่มจากปี
อืม
ครับ
ที่แล้วขึ้นสูงนะครับ
อ่า
แล้วก็เราสังเกตจากสินค้าของเราในเรื่องเราบอกว่าเราจะเข้ามาที่สาขาพิษณุโลกเนี่ยเราจะเป็นผู้นำ
อืม
ค่ะ
เทรนด์ของแฟชั่น
อือฮึ
ครับ
สินค้ากลุ่มแฟชั่นของเราเนี่ย ขายดีมากแล้วก็เพิ่มขึ้นความว่าแฟชั่นนี่ไม่ได้เฉพาะแต่เพียงเสื้อผ้าอย่างเดียวนะฮะเป็น
อื ม เสื้อผ้าอืม
อืม
อุปกรณ์ของใช้ทั้งเด็กทั้งในครัวเรือนอะไรต่างๆนะครับ
ใช่เครื่องสำอางก็ใช
เทรนด์ก็จะเริ่มขายได้ดีมากๆนี่ต้องขอบพระคุณนะครับกลุ่ม
่
ครับ
ลูกค้าชาวจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ใกล้เคียงมากครับ
อ่า อันนี้เนี่ยแต่ว่าทาง
ค่ะ
Robinson ไม่ได้มาค้าขายอย่างเดียวนะครับอย่างที่เห็นในภาพครับ
ใช่ครับ ครับผม
การคืนกำไรให้กับสังคม
ทีมงานของเราใจร้อนนะฮะ
ใช
รีบขึ้นภาพไปดูเร็วเหลือเกินนะ
่
ใช่ค่ะ
ครับ
<laughs> ครับเมื่อหาครับ
คืนกำไรให้กับสังคมอย่างที่เห็นในภาพนี่เป็นโครงการที่ Robinson ไปช่วยเหลือโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารใช่ไหมครับ
ครับ ครับอย่างที่บอกเราไม่ได้มาทำเรื่องของธุรกิจอย่างเดียวตั้งแต่ปีแรกที่เราเข้ามาที่เปิดตัวเลยว่า
ค่ะ อือฮึ
ส่วนหนึ่งเราต้องทำเกี่ยวกับสังคมด้วยนะครับเมื่อกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการมอบทุนให้กับโรงเรียนถึง5โรงเรียนด้วยกันนะครับ
ครับ โอ้
อืม
เรื่องที่ผ่านมาก็คือเป็นปีที่2แล้วนะครับเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยเราไป
ค่ะ
research จากโรงเรียนห้วยน้ำใสสาขาล่องกาวิทยานะครับเรา
ค่ะ
อืม
พบว่าอาคารเรียนแล้วก็ความเป็นอยู่ของน้องๆนักเรียนเนี่ย
ยังไม่ดีสักเท่าไรอืม
ตรงนั้นไม่ดีนะฮะ อาคารเรียนยังเป็นกรงไก่อยู่เลยเวลาหน้าลมอย่างหน้าหนาวตอนนี้เรานึกถึงเขาเลยครับลมเข้าอย่างหนาวมากแล้วก็พอหน้าฝนเนี่ยหลังคาอาคารเก่าของเขาเนี่ยที่เขาตั้งมาตั้งแต่นานแล้วเนี่ยฝน
อ๋อ ลมเข้าหนาวเย็นเลยอืม ค่ะ
ครับ
ตกเนี่ยฮะ
รั่ว
รั่วต้องเอาถังวิ่งอะไรเราคิดว่าจะมีแต่ในหนังแต่เราไปเจอสภาพจริงๆ
นะชีวิตจริงมี
เราก็ได้ไปทำ
อืม
research มาแล้วเราคิดว่าเราต้องไปปรับปรุงกับโรงเรียนให้น้องเขาก็ประสานไปกับทาง
ไปช่วยเหลือค่ะ
Robinson ส่วนกลางนะครับซึ่งเรามีโครงการ Robinson แต้ม 86 ฝัน 86 โรงเรียนนะ
ค่ะ
ครับ
ครับซึ่ง 86 เนี่ยหมายความว่าครบ 86 ปีขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเพื่อทำเป็น
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม
ถวายให้กับองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับก็ซึ่ง
ครับ
Robinson ทั่วประเทศทำมาทุกจังหวัดทุกสาขานะครับแต่ที่พิษณุโลกเนี่ยทำปีที่2อันนี้เราไป
อืม
อืม
บูรณะนะครับนำทีมอาสาจิตอาสาต่างๆไป เล่นเกมกับเด็กไปตัดผมไปตรวจสุขภาพนะครับให้กับ
อืม
น้องๆนักเรียนนะครับแล้วก็
ค่ะ
แจกของเสื้อผ้าด้วยอะไรด้วยนะครับและงานนี้เรามีท่านรองผู้ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ คุณวัฒนะกนพันธ์นะครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
ไปร่วมเปิดงานด้วยนะครับ
อืม
อืม
แต่ที่มอบทุนการเปิดทุนครั้งแรกเนี่ยก็ท่านผู้ว่าคนเก่าท่านดร.
ท่านปรีชา
ปรีชา
ปรีชา
เลย
ดวงจันทร์
นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็มารับมอบทุนให้กับ 4-5 โรงเรียนไปก่อนหน้านั้นนะครับ
อืม
อืม
ค่ะนะคะ
ครับแล้วปีต่อๆไปนี่ยังคงมีกิจกรรมอย่างนี้
เราจะทำทุกปีกับโครงการนี้นะครับอย่างปีที่แล้วเราไปที่โรงเรียนบ้านขวดน้ำมัน
ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นปีที่2ก็โรงเรียนห้วย
อืม
ห้วยน้ำไซ
น้ำใสสาขาร่องกายวิทยา
ปีที่ 3นี่เล็งไว้หรือยังว่าปีหน้าจะไปที่ไหน
ก็ช่วงนี้อยู่ระหว่างที่เราทำรีเสิร์ชอยู่นะครับสำหรับท่าน
ค่ะ
อืม
ผู้มีอุปคุณหรือว่าหน่วยงานต่างๆนะครับ
อืม
ก็สามารถนำเสนอโรงเรียนเข้ามาได้แล้วก็จะ
อื
ครับ
มีขั้นตอนวิธีการการคัดเลือกว่าจะโรงเรียนไหนอย่างน้อยปีละ5โรงเรียนสำหรับ
ม ค่ะ
โอ้โฮ
นี้แต่ว่าโรงเรียนหนึ่งที่เราจะทำใหญ่อย่างเช่นเหมือนของห้วยน้ำใสเนี่
ห้วยน้ำใสที่
น้ำใส
ยนะครับเราจะทำใหญ่นะครับ
นครไทย ครับเหมือนกับเวลาไป
นะคะก็สามารถเสนอกันมาได้
ช้อปปิ้งไปซื้อของที่ Robinson ก็เหมือนทำบุญไป
ค่ะ
ใช่
ด้วยนะ
ใช่แล้ว
ครับ
นะฮะ
ได้เงินไปช่วยเหลือน้องๆเหล่านี้ด้วย
ครับ
อา
ครับแล้วก็ส่วนในทางด้านภายในเสริมนิดนึงก็เดี๋ยวให้คุณอาร์มพูดก็ได้เรามีเกี่ยวกับคุณผู้หญิงเรื่องของมะเร็งเต้านมแล้วก็มีการจัดทำไปด้วยนะครับ
ครับอ๋อครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ครับกิจกรรมเกี่ยวกับมะเร็งเต้านม
ค่ะตรงจุดนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ครับ
ก็ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นของซาบีน่าค่ะที่กำลังทำโครงการแล้วก็ได้ทำเสร็จแล้วนะคะไป
ครับ อืม
เย็บมะเร็งเต้านม600เต้าค่ะบริจาคให้กับ
เย็บเป็นเต้า
เป็นเต้าเทียม
เต้านมเทียม
เต้านมเทียม
ค่ะใช่
เป็นเต้านมเทียมให้กับว่า
อา ครับ
ท่านคุณผู้หญิงเนี่ยเวลาเป็นมะเร็ง
ใช่
เขาจะตัดออก
แล้วก็ ตัด
เต้านมออก
อกออกเต้านม
เต้านมออก
ใช่ค่ะ
ออกนะครับเราคิดว่าเขาเกิดความไม่มั่นใจนะครับเวลาไป
อา อา
แต่งเสื้อแต่งกายอะไรต่างๆแล้วดู
อืม
ใช่ค่ะค่ะ
ไม่ทันสมัยแล้วเกิดความไม่มั่นใจในตัวเองแล้วก็ได้ผลิตเต้านมเทียมมา
ครับ อา
ค่ะ
ซึ่งโครงการนี้ ซาบีน่า Robinson แล้วก็
อา
ปตท
ปตท.นะครับร่วมกันนะครับจัด
อา
ค่ะ
โครงการนี้ขึ้นมานะครับ
ครับคุณอาร์มครับแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ย ผลิตได้มากมายขนาดไหนแล้วหรือยัง เรื่องของเต้านมเทียมที่ว่า
ก็ ในปีนี้ประมาณนะคะประมาณ 22,650 เต้าอะค่ะ
โอ้โ
ครับ
ที่ผลิตออกมานะคะที่
ฮ
ใช่
อืม
เยอะนะคะ
ร่วมกันทำกิจกรรมตลอดทั้งปีอะค่ะ
ครับ
ทีนี้พอทำกันเสร็จเนี่ยมีคนรับไปต่อใช่ไหม
ก็อย่างของพิษณุโลกเนี่ยเรามอบทั่วประเทศเนี่ย
มีค่ะ
อืม
25,000 กว่าร้อยเต้าเนี่ยนะฮะ
อืม
ครับ
ของพิษณุโลกเนี่ยเรา600เต้าเทียม
600เต้าใช่
อืม
ไปมอบให้กับโรงพยาบาลพุทธชินราช
อ๋อ
เมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับ
ใช่ค่ะ
อา
ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็มารับด้วยตัวเอง
ครับมีการได้ไปพูดคุยติดตามไหมครับว่าเขาสามารถเอาไปใช้ได้จริงใช่ไหมครับ
เป็นยังไงบ้าง
ครับใช้ได้จริงครับ
ใช้ได้จริงค่ะ
อืมได้รับความสนใจ
ซึ่งตัวนี้เรามอบมาทั่วประเทศเลยนะครับแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็การออกแบบต่างๆเนี่ยเรามีโมเดลที่ลองทำแล้วสามารถไปใช้ได้จริงแล้วก็
อืม
ดู ดูแล้วดูดีอะไรอย่างเงี้ยฮะครับ
อานะคะอีกหนึ่งเรื่องกันเพราะว่าคุณผู้หญิงก็ต้องเตรียมตัวกันแล้วซื้อของขวัญ
อืม ครับ
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะเพราะเวลาของเราจำกัดเข้ามาแล้วนะคะตอนนี้ทางห้าง
อา
Robinson นะคะเตรียมความพร้อมในการรับเทศกาลปีใหม่ยังไงบ้าง
ค่ะ อย่างช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ ก็มีโปรโมชั่นเรียกได้ว่า My Wish My Gift
อืม
ค่ะ
นี่ค่ะ ทางด้านหน้าเลยค่ะ
อืม
นี่เลยเป็น
ใครที่เป็น
นี่นะ
gift set
ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายได้หมดเลยนะคะเป็น
ใช
ครับๆอ
gift set แบ่บ Bath and Body นะคะมีขาย
อือฮึ
า
ที่ Robinson ที่เดียวด้วย
ถูกต้อง
โอ้
แล้วก็ลดสูงสุด 60% นะคะ โปรโมชั่นนี้
60%
60%
ใช่ค่ะ
ใช่
ครับนี่ขออนุญาต
นะคะ แล้วก็มีเป็น
ของผู้ชาย
ยกขึ้นมา
แบบนี้
ก็มี
ดูดีไหม
ด้วย
ใช่ค่ะเป็นแบบเป็น
ครับ
gift set แบบนี้สามารถผูกโบแล้วก็ให้เป็นของขวัญวันปีใหม่ได้เลย
คือ
ใช่
อา
ช่วงนี้
ใช่
ช่วงรายการ My Wish My Gift หรือช่วงของเทศกาลของขวัญของเรา
ค่ะ
อา
ที่เราคุยกันเนี่ยนะฮะ ก็ถ้าเกิดคุณลูกค้าเข้าไปที่ Robinson เนี่ย
อือฮึ
เราสามารถที่จะมองเห็นเซ็ตเห็นของขวัญสามารถ
ครับ
ค่ะ
ตัดสินใจซื้อได้เลยมี
ใช่
อ
ทุกแผนกทุกประ
แล้ว
า
เภทแล้วก็
แล้วก็เห็นเลยว่ามีอะไรบ้างใช้ได้
ใช่
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
จริงยังไง
ใช้ได้
นี่ครับ
บ้าง
จริง
แล้วช่วงนี้เราขยายเวลาปิดเป็น4
เห็นเลย
ทุ่ม
อ๋อถึง 4ทุ่ม
อ๋
ครับแล้ว
ปกติปิด 3
อ
ก็
ทุ่มใช่ไหม
3
ใช่
ใช่ค่ะ
ทุ่ม
เปิดจุดบริการห่อของขวัญเนี่ยห่อฟรี
อืม อื้อ
อ๋อฟรีด้วย
ครับขึ้นไปที่ชั้น3ของเราเลยห่อฟรี
ฮือ อ๋อ
สามารถเลือกลายเลือกโบเองได้ไหมคะ
ทั้งกระดาษทั้งกล่องอะไรเรียบร้อยได้เลย
โอ
ครับ
เรามีเซ็
ใช่ค่ะ
้
ตกระดาษของเราที่เซ็ตไว้ให้นี่ยังสวยอยู่แล้วฮะสีสวยมากสำหรับปีนี้
อ๋อ นะคะ
นะครับ
ใช่ค่ะ
น่าสนใจมากๆแล้วก็ตรงจุดอื่นนี่มีโปรโมชันไหมคะซื้อครบจำนวนเท่านั้นเท่านี้
อา
ครับ
ยอดสะสมแต้มเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
ช่วง
มีอ่ะพี่หลังก็ได้ค่ะ <laughs> พี่หลังก็ได้
เชิญ <laughs> โอเคก็ช่วงนี้นะฮะ สำหรับท่านที่เป็นสมาชิกดูวันคาสเรา
ค่ะ
ครับ
มีสะสม point เอาแต้มดูวันคาสเนี่ยไปแลกเป็นส่วนลดได้
อืม
อืม
สูงสุดถึง 50% เลย
50%
ใช่
ใช่
อื้อ
ครึ่งหนึ่งเลยครับ
ค่ะ
ครับ
ครึ่ง
ฮือ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมีรายการอะไรเดี๋ยวให้ทางคุณ
อา
ใช่
น้องอาร์มพูดนิดนึงแล้วกัน
อาๆรีบบอกเลยครับ
ก็พรุ่งนี้นะคะใครที่เป็นแฟนคุณหมอกล้องนะคะกับคุณซัน
ค่ะ
อืม
ประชากรพรุ่งนี้20 21นะคะก็จะ
อืม
ค่ะ
พบกับหมอกล้องนะคะเป็นโปรโมชั่น Best for Men ของเราสำหรับ
อืม ค่ะได้คุณหมอกล้องกลับบ้านไปเลย
<laughs> คุณซีนีรีบ
<laughs> ฉันจะรีบไป
ต้องรีบมานะ
ไปเลย
ฉันรีบไป
คะ
มีรายการ Best for Men มีมินิ
ใช่ค่ะ
อา
แฟชั่นโชว์ที่บริเวณชั้น
ใช
ตั้งแต่เวลา
่
2
เท่าไรครับ
ก็เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงตั้งแต่เที่ยงบ่ายโมงไปเป็นต้นไปครับ
ใช่ค่ะเป็นต้นไป
อืมนะครับก็
อืม
ก็ไปพบกับสัมผัสดารานะครับ
กิจกรรม
ใช
น่าสน่ใจได้คุณหมอกล้องกลับบ้านด้วย
คุณหมอก้องแล้วก็คุณซัน นะ
ใช่แล้วค่ะ
<chuckles>
ทั้ง 21 และ 22 นะครับ
อา
ใช่ค่ะ
พิเศษพิเศษพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่
ใช่
เขาบอก 2วัน
ค่ะมะรืนด้วยเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ
ครับเสื้อผ้าบุรุษลด 30% ทุกร้านเลยไม่
อ๋อ
โอ
ว่าจะเป็น GQ
้
แอโรโบลิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Arrow กีฬาโรดโบลิ่งอะไรต่าง
แล้วเสื้อผ้าผู้หญิงมีลดไหมคะ
มีค่ะ
ๆมีอยู่แล้วครับกับรายการ
อา
My Wish My Gift ครับ
อืมเอาละครับแหม
เผื่อคุณลัญจกรพาดิฉันไปซื้อนะคะ
พูดถึงเรื่องช็อปปิงนี่เวลาน้อยไปเลยนะสำหรับคุณสินีนาฏนะฮะแต่ตอนนี้เวลาหมดแล้วจริงๆครับคุณผู้ชมครับต้องขอขอบพระคุณ
เวลาไม่ พอค่ะคุณลัญจกรขา ค่ะ
ทั้งสองท่านเลยนะครับคุณหรั่งกับคุณอาร์มจาก Robinson Phitsanulok ครับขอบพระคุณครับโอกาสหน้าคงได้คุยกันใหม่
ขอบพระคุณค่ะ และสำหรับใช่จากคุณ
ครับ
ครับ
ผู้ชมอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปกันได้นะคะที่ห้างสรรพสินค้า Robinson ที่เซ็นทรัลพลาซาพิษณุโลกนั่นเองค่ะ
ย้ำว่าเสาร์อาทิตย์นี้พิเศษนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบครับ
พิเศษมาก ค่ะ
วันนี้เราทั้ง4คนลาไปก่อนเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาบอกมากล่าวมาบอกข่าวเล่าเรื่องสาระ ครบเครื่องเรื่องท้องถิ่นบ้านเรา คนภาคเหนือตอนล่าง จะไม่ตกข่าวเกาะติดทุกเรื่องราว มาบอกข่าวเล่าเรื่อง บอกข่าวเล่าเรื่อง บอกข่าวเล่าเรื่อง บอกข่าวเล่าเรื่อง